สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเซาท์แฮมป์ตันแม้จะเหลือแค่10คนหลัง เยนนิก เวสเตอร์การ์นะครับโดนไล่ออกตั้งแต่นาทีที่10แต่ทว่าครึ่งหลังเจมส์ วอร์ดพราวมาซัดจุดโทษให้นักบุญขึ้นนำก่อนที่จอห์นนี่อีแวนมาโขกให้กับเดอะฟ็อก ไล่ตีเสมอทันควัน1-1แบ่งแต้มกันไปนะครับส่งผลให้เลสเตอร์นั้นรั้งอันดับที่3เหมือนเดิมมีเพิ่มมาเป็น63คะแนนหนีเชลซีอันดับที่4แค่5แต้มส่วนนักบุญนะครับรั้งอันดับที่14มีเพิ่ม37คะแนนเกมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา เริ่มเกมมาได้แค่2นาทีนะครับเซาท์แฮมป์ตันชวดได้ประตูขึ้นนำอย่างน่าเสียดายหลังเยนนิกเวสเตอร์การ์นะครับวางบอลให้กับคลายวอลเกอร์ หลุดเข้าไปส่งบอลเข้าก้นตาข่ายไปแล้วแต่ผู้ตัดสินเนี่ยเป่าเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนนะครับ ต่อมาในนาทีที่8นะครับเกมสวนกลับของเซาท์แฮมป์ตันนะครับเกือบหลุดอีกครั้งหนึ่งหลังมินามิโน่นะครับวิ่งไปกด ซักลาซูยุนซูก่อนเสียบอลก่อนที่ถึงเชอดัมผ่านเข้ากองกลางให้กับเนธานเตล่าวิ่งมาแปด้วยเท้าขวานะครับแต่บอลนั้นเบาไปแล้วก็เข้ามือแคปเปอร์สไมเคิล นาทีที่10นะครับเจ้าถิ่นเซาท์แฮมป์ตันต้องมาเหลือแค่10คนอย่างรวดเร็วหลังจากเยนนิกเวสเตอร์การ์นะครับที่ยืนตัวสุดท้ายทำเสียบอลก่อนพุ่งเสียบเจมี่วาร์ดี้ที่กำลังหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินเป่าให้ฟาวล์นะครับแก่ทีมเยือนและก็เป็นใบแดงของเวสเตอร์การ์ดก่อนที่เจมส์เมดิสันเนี่ยจะปั่นฟรีคลิกอ้อมกำแพงถากเสาแรกออกไปแบบหวุดหวิดถึงแม้เซาท์แฮมป์ตันนะครับที่มีตัวผู้เล่นที่จะน้อยกว่าแต่ก็สามารถสร้างโอกาสเกือบได้ลุ้นขึ้นนำหลังนาทีที่17คลายวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับพาบอลขึ้นมาเองแล้วก็ป้ายออกทางซ้ายให้กับเนธานริสมอนตะบันด้วยเท้าขวานะครับจากนอกกรอบแต่บอลนะครับยังติดเซฟของชไมเคิลที่ทุบออกมาได้ แม้เลสเตอร์มีผู้เล่นที่มากกว่าแล้วก็กดดันได้มากกว่าแต่รอถึงนาทีที่34นะครับถึงจะหาโอกาสส่องเข้ากรอบหนแรก หลังจากยูริเตอร์ลมอนนะครับผ่านบอลให้กับเคลซี่ฮินาโซก่อนดาวยิงไนจีเรียเนี่ยจะพลิกซัดบอลนอกกรอบเขตโทษด้วยเท้าซ้ายแล้วก็แต่เบาไปนะครับโดนมือแม็กคาที่ ทีมเยือนได้ลุ้นอย่างต่อเนื่องครับในนาทีที่37เจมส์มาริสันเนี่ยได้ส่องบอลไกลจากนอกกรอบเขตโทษแล้วก็ยังปั่นบอลไม่ผ่านมือนายทวารนักบุญนะครับจากนั้นไม่ถึงนาทีต่อมานะครับอิเฮนาโซป้ายออกทางขวาให้กับยูริเตลมันเติมเข้ามาซัดเสาแรกบอลพุ่งแรงนะครับแต่ยังไม่ถึงตัวเล็กซ์แมคคาที่ ให้เขา ใช้ขาเซฟไว้ได้ จบครึ่งแรกครับยังทำอะไรกันไม่ได้เซาท์แฮมป์ตันเหลือแค่10คนเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้0-0 ครึ่งหลังนะครับนาทีที่59เจ้าบ้านที่มีตัวเล่นน้อยกว่านะครับก็ได้ลูกจุดโทษหลังจากซุดอาร์มสตรองซัดบอลไปโดนแขนของคริสตินันโซผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจุดโทษนะครับแก่เซาท์แฮมป์ตัน ซึ่ง VAR นะครับก็ยืนยันเป็นแฮนด์บอลของเฮียนันโซก่อนที่เจมส์วอร์ดพราวเนี่ยรับหน้าที่ซัดจุดโทษเข้าแบบไม่พลาดให้นักบุญนั้นขึ้นนำไปก่อน1-0เลสเตอร์หลังเสียประตูนะครับโหมบุกหนักมากในนาทีที่63นะครับเจมส์มิดิสันได้2นอกกรอบเขตโทษนะครับแต่บอลยังหลุดกรอบออกไป อีก4นาทีถัดมาครับอเยโซเปเรสไหลเข้ากลางให้กับเจมส์มิดิสันได้ลองอีกครั้งหนึ่งและคราวนี้นะครับปั่นไปเสาไกลบอลโค้งเกือบมุดเข้าไปแต่ยังโดนอเล็กซ์แมคคาร์ธีนะครับปัดปลายมือออกไปได้ แต่แล้วนะครับในนาทีที่68นะครับ เลสเตอร์ซิตี้ไล่มาตีเสมอ1-1ได้สำเร็จหลังจากในจังหวะที่เอนิดี้ตอกส้นให้กับเคลซี่ฮินาโซนะครับ เปิดด้วยเท้าซ้ายเสาแรกให้กับจอห์นนี่แวนโฉบเข้าโขกแบบสวยงามนะครับเข้าไปแบบเฉียบขาดมากๆในจังหวะนี้ ต่อมาครับในนาทีที่83นะครับทีมเยือนไล่บี้อย่างหนักเกือบได้ประตูแซงขึ้นนำหลังจากจิมมี่วูดี้นะครับซัดในกรอบ6หลาไปติดเซฟแมคคาที่นะครับก่อนที่ยูโซเปเรสเนี่ยตามมาซ้ำติดบล็อกแม้บอลเนี่ยจะเลยเข้าทางยูริตลมองนะครับอีกทีแต่ก็ซัดหลุดกรอบออกไป ต่อมาในนาทีที่89นะครับเลสเตอร์เกือบได้ลุ้นประตูขึ้นนำคราวนี้นะครับเป็นมาร์คอัมโบรตันเปิดบอลโค้งในกรอบเขตโทษให้กับเคลซี่เฮนนาโซนะครับ โฉบขึ้นโขกบอลก่อนฉลับโดนอเล็กซ์แมคคาที่ปัดออกหลังไปได้ จบเกมครับเซาท์แฮมป์ตันเหลือเพียง10คนแต่ในช่วง10นาทีแรก เสมอกับเลสเตอร์ซิตี้1-1แบ่งแต้มทีมละ1คะแนนเลสเตอร์รั้งอันดับที่3มีเพิ่มเป็น63คะแนนนะครับนำเชลซีอันดับที่4ที่แข่งน้อยกว่าอยู่5คะแนนด้วยกันส่วนเซาท์แฮมป์ตันนะครับไม่ชนะเกมที่3ติดต่อกันแล้วและก็มีเพิ่มเป็น37คะแนนแซงเบิร์นลี่รั้งอันดับที่4และนี่คือการตรวจเกรดของเลสเตอร์ซิตี้นะครับบุกเจ้าเซาท์แฮมป์ตัน10คนยึดที่3หนีเชลซี5แต้ม เริ่มต้นกันที่แคปเปอร์สไมเคิลครับมีจังหวะได้ออกแรงเซฟอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นลูกยากอะไรด้านตัดสินใจนะครับออกมาตัดบอลได้ดี อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ต้องเสียไป1ประตูจากลูกจุดโทษหมดสิทธิ์ป้องกันเอาไป6คะแนน เวสลีย์โฟโฟน่าครับ ทำได้ดีสำหรับการสกัดบอลจากลูกโหม่งหลายครั้งในช่วงต้นเกมแต่ก็ตามไล่บี้บีบพื้นที่คู่แข่งได้อย่างรวดเร็วทำให้เซาท์แฮมป์ตันนะครับขึ้นเกมยากลำบากแถมยังอ่านเกมขาดเคลียร์บอลได้ดีพอสมควรเอาไป6คะแนน จอห์นนี่อีแวนวันนี้จะมาคุมเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับมีความนิ่งดักทางบอลของเซาท์แฮมป์ตันได้เกือบหมดโดยเฉพาะลูกกลางอากาศแถมยังโหม่งพังประตูช่วยทีมตามตีเสมอขอแบ่งแต้มได้สำเร็จ ซึ่งเป็นประตูที่2ใน3เกมของเขานะครับแล้วก็เป็นผู้เล่นตัวจริงที่ลงสนามสม่ำเสมอของทีมโดยโดดเด่นที่อยู่เกมรับที่แข็งแกร่งนะครับเอาไป8คะแนน ต่อไปครับซักลาซูยูซูครับเกือบทำให้เลสเตอร์นั้นเสียประตูในช่วงต้นเกมแต่เขาสามารถทำหน้าที่ได้ดีสกัดบอลได้หมดนะครับไม่มีหลุดแล้วก็ลากบอลขึ้นมาเติมเกมรุก ให้เห็นด้วยแต่จังหวะในการเปิดบอลนะครับยังขาดความแม่นยำครับเอาไป5คะแนน ต่อไปครับทิโมธีคาสเตเย่ เติมเกมรุกริมเส้นฝั่งขวาได้บ่อยครั้งนะครับแต่จังหวะเปิดบอลนะครับยังจ่ายบอลเนี่ยยังขาดเกินๆอยู่หลายครั้งอย่างไรก็ตามนะครับเป็นหนึ่งคนที่สามารถกดดันแนวรับของเซาท์แฮมป์ตันได้ไม่น้อยเลยทีเดียวแล้วก็เล่นเกมรับเพียงไม่กี่ครั้งเพื่อหยุดเกมรุกของเจ้าถิ่นเอาไป5คะแนน วินเฟดเอ็นดีดีสามารถเก็บบอลกลับมาเล่นแล้วก็ครองบอลได้ดีนะครับคุมจังหวะเกมแดนกลางได้อย่างยอดเยี่ยมมีการจ่ายบอลทะลุช่องสวยๆนะครับให้เห็นแล้วก็มีโอกาสในการได้ซัดรุ้นประตูอีกด้วยนะครับ เอาไป7คะแนน ยูริเตอร์ลมองครับเชื่อมเกมในแดนกลางได้ดีมีโอกาสหลุดเข้าไปยิงเหมือนกันแต่ก็ติดเซฟนอกนั้นเนี่ยคอยขับเคลื่อนเกมให้กับทีมเล่นได้ง่ายพยายามเคาะบอลหาจังหวะเข้าพื้นที่ที่อันตรายของคู่แข่งแต่ยังไม่มีลูกส่งที่เฉียบคมเหมือนปกติเอาไป6คะแนน ลุคส์โทมัส เกมรับทำได้ค่อนข้างดีนะครับมีช็อตช่วยเคลียร์บอลได้สวยในช่วงต้นเกมส่วนเกมรุกยังสร้างสรรค์เกมได้น้อยแล้วก็ไม่โดดเด่นแม้ว่าจะส่งบอลให้กับวาร์ดี้ที่สวยหลายจังหวะแต่ก็เริ่มเล่นได้เข้าขากันมากขึ้นแต่ต้องพยายามครอสบอลให้มากขึ้นด้วยความสามารถที่ทำได้ดีนะครับจากเท้าซ้ายสุดท้ายนะครับโดนเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลังเอาไป6คะแนน เจมส์เมดิสัน มีส่วนร่วมกับเกมมากยิ่งขึ้นนะครับกว่าเกมวันจันทร์ที่ผ่านมามีโอกาสได้ส่องไกลและก็ลุ้นยิงประตูจากลูกฟรีคิกได้เห็นอยู่บ้างแต่ก็สามารถสร้างสรรค์โอกาสของเกมในวันนี้ถือว่ายังทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานแล้วก็กดดันแนวรับของเซาท์แฮมป์ตันได้น้อยเอาไป6คะแนน เคลซี่เฮนาโซครับนัดนี้เดอะแบกของเราแผงฤทธิ์ไม่ออกครับมีโอกาสได้ยิงถึง 2-3 ครั้งเท่านั้นแถมยังไปทำแฮนด์บอลในกรอบทำให้ทีมในเสียจุดโทษ แล้วก็ แต่ยังดีนะครับที่มาแก้ตัวได้จากจังหวะที่เปิดบอลใส่พานนะครับถวาย1แอสซิสต์ให้กับจอห์นนี่แวนโขกตีเสมอให้กับทีมเอาไป7คะแนน ต่อมาครับเจมี่วาร์ดี้เป็นคนเรียกฟาวล์ให้กับทีมนะครับได้ลุ้นเตะลูกฟรีคิกในระยะหวังผลพร้อมส่ง ยานนิกเวสเตอร์การนะครับโดนใบแรงได้ออกจากสนาม ทำให้ทีมเนี่ยครองเกมได้ง่ายขึ้นแต่โอกาสในการจบสกอร์วันนี้นะครับแทบไม่มีให้เห็นเลยกลายเป็นตัวคอยสร้างสรรค์เกมให้กับเพื่อนมากกว่า ได้ไป7คะแนน อาเยโซเปเรส ลงสนามแทนที่เวสตี้โฟโฟนานะครับตั้งแต่เริ่มเกมในครึ่งหลังพอจะช่วยเติมเกมรุกได้บ้างแล้วก็พอมีโอกาสได้ยิงไกลแต่ก็ติดบล็อกตลอดนะครับทำอะไรไม่ได้มากนักเอาไป5คะแนน มาร์คอันบรอยตัน ลงสนามแทนที่ลุคส์โทมัสในนาทีที่69นะครับลงมาเปิดบอลสวยๆให้เห็นสร้างความเปลี่ยนแปลงในเกมรุกได้พอสมควรเอาไป6คะแนน สำหรับข่าวต่อมา เบรนแดน โรเจอร์นะครับเชื่อว่าตารางการแข่งขันที่อัดแน่นเนี่ยอาจจะทำให้ผู้เล่นของเขาเริ่มมีปัญหาหลังจากบุกไล่ตามตีเสมอเซาท์แฮมป์ตัน1-1 เมื่อคืนที่ผ่านมารู้สึกผิดหวังอย่างเห็นได้ชัดนะครับหลังจากผลการแข่งขันเมื่อพิจารณาตามสถานการณ์ของเกมเขากล่าวโดยปกติเราทำได้ดีในสถานการณ์เหล่านั้น 11-10 แต่ผมไม่คิดว่าเราเร็วพอในเกมนี้และเราไม่ได้เล่นด้วยความเข้มข้นอย่างที่เราต้องการ พวกเขาทุ่มเททุกอย่าง มันเป็นเกมที่ 4 ในรอบ 13 วันดังนั้นอาจจะได้เห็นบางอย่างเกี่ยวข้องกับมันแต่มันไม่มีข้อแก้ตัวเราต้องยกเครดิตให้กับเซาท์แฮมป์ตันพวกเขาทำให้มันยากอย่างไม่น่าเหลือเชื่อพวกเขาป้องกันได้อย่างแข็งแกร่งมากนะครับแล้วก็เมื่อได้ประตูขึ้นนำพวกเขาก็มีเหตุที่ต้องต่อสู้เราต้องครองบอลเยอะและสามารถเข้าสู่พื้นที่ดีๆได้แต่เราขาดความแม่นยำในการผ่านบอลแล้วก็คุณภาพทำให้ประตูในบางครั้งคุณต้องการโชคเล็กน้อยคุณภาพเล็กน้อยแต่ไม่มีข้อแก้ตัวเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยสมควรมีแต้มไม่ต้องสงสัยเลยทีเดียวนะครับกับเรื่องนั้นและเราไม่ได้ทำอะไรมากพอที่จะคว้าชัยชนะ ซึ่งตอนนี้นะครับเหลือเกมการแข่งขันไม่เยอะแล้วนะครับอย่างไรก็ตามคะแนนเดียวที่อาจจะมีอิทธิพลอย่างมากต่ออันดับคะแนนในตารางและผู้จัดการทีมเลสเตอร์นี่กล่าวว่าซึ่งตอนนี้โฟกัสทั้งหมดอยู่ที่การคว้า3แต้มเมื่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะมาเยือนคิงเพาเวอร์สเตเดียมในเย็นวันศุกร์หน้านั่นคือสิ่งสำคัญผมเชื่อว่ามันจะเป็นคะแนนที่สำคัญกุนซือชาวไอร์แลนด์เหนือกล่าวเสริมเราจะรู้สึกว่าเราต้องการชนะในอีก4เกมสุดท้ายดังนั้นนั่นจะเป็นโฟกัสให้เราในตอนนี้ซึ่งเราจะลงสนามในสัปดาห์หน้านะครับกับนิวคาสเซิลเราจะฟื้นตัวจากเกมนี้มันเป็นตารางที่หนักเหลือเกินนี่เป็นเกมที่4นะครับในรอบ13วันและผมรู้สึกใน60นาทีแรก คุณจะเห็นอะไรจากในนั้นซึ่งตอนนี้นะครับเราต้องฟื้นตัวก่อน แล้วมีสัปดาห์ที่ดีในสัปดาห์หน้าแล้วก็รอดูอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์หน้านะครับ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ